สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสามคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดพระศรีอารย์นะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ เรามารู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ
ชื่อกวางค่ะ
หมวยค่ะ
มิกค่ะ
เชิญตามชมด้านในได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
วัดพระศรีอารย์ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซอยสุขาภิบาล แปด หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีเนื้อที่โดยประมาณ สี่สิบ ไร่ รอบๆบริเวณวัดโดยทั่วไปเป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้ใหญ่อยู่มากมาย บรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การใช้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรม อุโบสถทองคำร้อยล้าน ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สามสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยพระครูสิริพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อขัน อดีตเจ้าวาดวัดพระศรีอารย์เป็นผู้ริเริ่ม และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบ การก่อสร้างอุโบสถครั้งนี้ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของภิกษุสงฆ์ และยังเป็นการแสดงถึงมรดกของไทยด้านศิลปกรรม จิตรกรรม อุโบสถทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้าง สิบแปด เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ประดับด้วยลายปูนปั้น เป็นฝีมือช่างพื้นบ้าน อุโบสถหลังนี้ไม่มีแบบสำเร็จรูป เป็นการก่อสร้างตามแบบที่หลวงพ่อขันต้องการ และที่สำคัญไม่มีการตอกเสาเข็ม เพียงแต่นำหินมาถมและเทคานรองรับเพื่อสร้างตัวอุโบสถ ช่างและแรงงานเป็นการลงแรงของคนในชุมชนและใกล้เคียง ด้านในอุโบสถ พระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะพม่า สร้างด้วยหยกขาวทั้งองค์ โดยมีหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม เป็นประธานในการอัญเชิญมาประดิษฐาน ยังมีพระพุทธรูปคู่วัดคือพระศรีอารย์ พระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ มีตาลปัตรอยู่ด้านหน้าองค์พระพุทธรูป ภายในอุโบสถติดกระจกลงรักปิดทอง บานประตูหน้าต่าง แกะสลักเรื่องพุทธประวัติ ฝาผนังแต่งแต้มด้วยจิตรกรรมเรื่องพระมหาชนก พระเจ้าห้าพระองค์
ค่ะ หลังจากที่ได้เข้าไปชมความสวยงามของพระอุโบสถร้อยล้านเป็นยังไงบ้างคะ
หวังว่าทุกท่านนะคะ คงจะประทับใจเหมือนกับพวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ หมวยมิกแล้วก็กวางขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ